G-View Advice ASRock King IT Network Xshot สวัสดีครับ อยู่กับ Intel Hawk Zone นะฮะ วันนี้มากับโน้ตบุ๊ก gaming อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการพกพาไปไหนมาไหน แล้วก็สเปคของเขาที่แรงพอที่จะเล่นเกมทุกเกมได้สบายๆนะครับ กับ MSI ตัวนี้นะฮะ GE62 VR 6 RF Apache Pro นะครับ กับโน้ตบุ๊กจอ 15.6 นิ้วตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าประสิทธิภาพของเขาและหน้าตารายละเอียดต่างๆ จะเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับก็เป็นโน้ตบุ๊กขนาดกลางนะฮะ 15.6 นิ้ว โดยที่ dimension ของเขานะครับด้านยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 383 ด้านสูงจะอยู่ที่ 260มิลลิเมตรแล้วก็ความหนาจะอยู่ที่ 29มิลลิเมตรนะครับกับน้ำหนักรวมแค่ 2.4 กิโลกรัมเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยกสบายๆ อย่างที่เห็นเลยด้วยมือเดียวนะครับ ทางด้านหลัง ก็จะเป็น pattern มาตรฐานของโน้ตบุ๊ก MSI นะครับก็คือเป็น brush อลูมิเนียมสีดำตัวนี้จะมีร่องมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะดูไม่เรียบจนเกินไปนะฮะ บริเวณนี้มีโลโก้ MSI แล้วก็โลโก้ Gaming Series ที่ยังมีคำว่า Gaming G Series อยู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบว่าจะชอบแบบใหม่เหมือนพวกรุ่นท็อปๆหรือว่าจะชอบแบบลายนี้นะครับ บริเวณด้านขวานะครับ เมื่อมองเข้าหาหน้าจอตัวเครื่องจะมีตรง Optical Drive ตามมาตรฐานนะฮะ นี่ ถัดมาจะเป็น USB 2 นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องใส่ SD card ส่วนตรงบริเวณนี้จะเป็น DC in นะครับ ต่อจากอะแดปเตอร์ก็จะเป็นหัวมาตรฐานเหมือนของโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นทั่วไปฮะ บริเวณด้านหลังไม่ได้มี I/O หรือว่าอะไรมาให้แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าจะเป็น ventilation hole หรือว่ารูระบายความร้อน 2 ช่องตรงนี้ ซึ่งพัดลมจะดูดลมเย็นด้านล่าง แล้วก็เป่าออกด้านหลังตรงนี้เท่านั้นฮะ ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ก็ส่วนใหญ่อุปกรณ์ I/O ต่างๆ จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ เริ่มกันที่ Kensington Lock ขยับมา RJ45 Gigabit LAN USB 3.0 HDMI Mini DisplayPort USB 3.0 3.1 Gen 2 นะครับ Type C อันนี้ แล้วก็รูหูฟังไมโครโฟน 3.5 มิลแบบ Gold Plate ครับ ทางด้านหน้าหรือว่าทางด้านหน้าจอนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นด้านบนจะเป็นเว็บแคมขนาด 720p 30 fps นะฮะ หน้าจอ 15.6 นิ้วนะครับ โดยที่ตัวที่เราได้มาก็จะเป็น Full HD ธรรมดานะครับ แต่ว่าจะมีรุ่นที่มันเป็น 3840 คูณ 2160 หรือว่า 4K ด้วยนะครับ โดยที่ทั้งคู่จะเป็นแบบ IPS level นะฮะ ขยับลงมาด้านล่างนะครับ pattern ตามมาตรฐานของ โน้ตบุ๊ก MSI นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับ Cooler Boost ชึบ กดแล้วก็พัดลมจะมีรอบการทำงานที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนนี้จะเป็นปุ่มเปลี่ยนสีคีย์บอร์ดของ Steel Series นี่แหละฮะ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูต่อมานะครับ เป็น RGB นะครับ เปลี่ยนได้ 3 โหมด 4 โหมดอ่ะเท่าที่ผมเห็น 3 โหมดตรงนี้ ปุ่ม power คีย์บอร์ดจากทาง Steel Series เป็นปุ่มยางมาตรฐานนะครับ แบ่ง Lightning เป็น 3 โซนนะครับ สามารถปรับแต่งได้ในซอฟต์แวร์ texture ของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็น brush อลูมิเนียมนะครับ ข้อเสียก็คือจะ คนที่มือเปียกๆ จะเป็นติดขี้มงขี้มือง่ายหน่อย แต่ก็สามารถทำความสะอาดได้โดยง่าย ด้วยการเอาทิชชู่ชุบน้ำเช็ดเท่านั้นนะครับ ตรง touchpad จะไม่ได้มีแสงสีโดยรอบมา แต่ว่าจะเป็นโครเมียมอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ texture เป็นคล้ายๆ brush อลูมิเนียมแต่ว่าจะสากกว่าตรงของตัวเครื่อง คลิกจะเป็นคลิกแบบแข็งครับ 3D Mark Fire Strike Extreme นะครับกับการเล่นที่ 2K นะครับคะแนนออกมาที่ 5,168 นะครับก็คือว่าแรงเล่นได้สำหรับโน้ตบุ๊กเลยฮะ มาลองเล่นเกม GTA กันบ้างนะครับ หรือว่าเกม DX11 ตรงนี้เราลองที่ resolution 1920 x 1080 ซึ่งก็เป็น native ของจอตัวนี้นะครับ refresh rate ที่ 60 Hz ตามมาตรฐาน อื่นๆ แล้วก็ปรับสุดหมดนะครับ ยกเว้นพวกลบรอยหยักอย่าง FXAA MSAA พวกนี้จะปิดไว้หมดนะฮะ นี่ที่เหลือเต็มหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเฟรมจะได้สักเท่าไหร่ เฟรมเริ่มมาที่ 70 กว่าๆนะฮะ ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆแน่นอน ประสิทธิภาพใกล้เคียงเดสก์ท็อประดับ Mid End นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ 80 กว่าๆนะครับ ลงมามี 60 บ้าง ฉากฝนตกมีพุ่งขึ้นเป็นร้อยเลยนะเมื่อกี้ เนี่ย transition ก็เริ่มมาที่100กว่าๆนะครับ ตรง transition กลางวันกลางคืน แต่พอเริ่มมีการเปลี่ยนฟ้าก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่ามีลงไปที่ 80 บ้าง ฉากน้ำนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 70-80 นะฮะ ถึงแม้ว่าฉากนี้จะมีการ render particle น้ำเยอะก็ตาม Draw distance ต่างๆ เราไม่ได้ปรับนะครับ ก็เปิดไว้ที่ default นะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่คงไม่ได้ปรับเข้าในส่วนของ advanced graphic อยู่ละ 100 กว่าๆครับ ก็สวิงอยู่ประมาณ 70 ถึง 100 นี่แหละ แต่ว่าก็ยังไงก็เหนือ VSync นะครับ VSync มันมี 60 เฟรมต่อวินาทีสำหรับเกมนี้ นี่การจราจรในเมืองนะครับต่อมา 120 กว่าครับเมื่อกี้ ก็เราก็ test ให้ดูที่สุดเท่านี้แหละนะฮะ เพราะว่าจอตัวนี้มันเป็น 1080 นะครับ เราคงไม่ขยับขึ้นไป test ที่ 2K เมื่อกี้มีลงไปแว็บหนึ่งที่ 58 นะฮะ ใกล้ๆ VSync ครับ ดูฉากระเบิดกัน 49 นะครับ ต่ำที่สุดเมื่อกี้ แต่ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยฮะ สำหรับ VR นะฮะ ตัวนี้ก็คะแนนอยู่ระดับ High ถึง Very High นะ กับเฟรมรวมที่ 9,460 นะครับตรงกราฟเนี่ยจะอยู่เลย Capable มาอยู่ในระดับก่อนถึงกลาง Ready นะครับ ก็เรียกได้ว่าพอเล่นได้แต่ว่าอาจจะเล่นได้ไม่สุดในทุกๆเกมครับ กับการ์ดจอ GTX 1060 แต่ว่าที่เห็นขึ้นเป็น HD Graphic 530 ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตอนมันเอา Info เนี่ยเราอาจจะใช้ On Board อยู่ตอนนั้น แต่ว่าพอ Boost เข้าตอนใช้กราฟิกเต็มๆก็จะสลับไปการ์ดจอแน่นอนฮะ สำหรับ Storage นะฮะ Drive C เนี่ยก็จะเป็น SSD ขนาด 256 กิกนะครับ โดยที่จะมีความเร็วในการอ่านและการเขียนอยู่ประมาณมาตรฐานของ SATA SSD นะครับ ก็คือ read อยู่ที่ประมาณ 500 กลางๆ ส่วน write ก็คือ 2-300 นะครับ แต่ว่าก็ยังมี Drive D ซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนขนาด1 TB มาให้ใช้อีก1ลูกครับ สำหรับเจ้าโน้ตบุ๊ก Apache Pro รุ่นนี้นะครับ ก็ราคา 65,900 นะครับ จอ 15.6 นิ้วตัวนี้ขนาดไม่ใหญ่ น้ำหนักไม่มากนะครับ สามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ หิ้วมือเดียวสบายๆนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้ แล้วก็ประสิทธิภาพที่สามารถเล่นเกมรองรับอนาคตได้ไปอีก 3-4 ปีแน่นอนนะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท MSI ประเทศไทยนะครับ ที่ได้ส่งโน้ตบุ๊กเจ๋งๆ อย่างนี้มาให้ในรีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ